สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องหนูบนเป็นช่องพี่บ่เป็นช่องพี่นุสิ
ช่องน้องน้ำตาลวันนี้นะคะ
หนูใดสู
หนูพุกหรือเปล่า ไม่ใช่
เฮ้ยมันมีแต่ปลาหมึกอะ
หนูไม่ได้ตั้งใจจำหนูไม่ได้ตั้งใจจำ
โอ้ยเฮีย
ว่าเป็นน้ำสีขาวเหรอบ่ออกไปข้างนอก
ขาวแล้ว
เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าพี่นุซี่โตซ้ำ
ซิม
สาวปอดฟง
หนูเลย
ตัวซ้ำกันยังฮะ
ซื้อว่าปอดฟงแล้วตอนนี้
สาวปอดฟง
ไอไปไอจนปอดฟงแต่ว่ากับบ่ต้องเชื่อลงปอดลงเชื่อ
อืม
เชื่อลง
เพิ่น เพิ่นหลงซื้อไอ้บุ
ปอด ปอดลงเชื่อ
ปอดลงเสียเสียลงปอดเพิ่นดีใจหลายกว่าหมู่พี่น้องว่า
รู้
อันเพิ่นไปลงปอดน้ำหมู่
ปอดลงเชื่อว่าซั่นว่าผิดบ่ได้คิดอีหยังเด้แต่ว่าพี่เอแหละพี่เอแหละคิด
บ่ได้คิดอิหยังอีหลีเพราะว่าสั่งสุดกีฬาให้หนู13สุดน่ะ
สาวปอดลงเสือ
บ่ค่อยได้คิดอีหยัง
บ่ค่อยได้คิดอิหยังอีหลีน้ำตาลน่ะ
บ่ค่อยมีสติแล้วทำยังไงดี
ทำยังไงดีเดี๋ยวจะคุยสิจอยกันเลย
อาการก็คือบ่มีอิหยังเลยจ้ะตอนนี้
เอาคือไอบันดูสิ
สบายดี
ปกติคือบ่ไอ
คันบ่มาได้อยู่นี่หนูคงนอนเปื่อยอยู่บ้านแล้วเพราะว่าทรมานแรงหลาย
ทรมานแบบไหน
เพราะมันเมื่อยโตโตเมื่อยมากๆพอมากินยาแล้วก็หาย
เอาคือไอ ดูสิคือไอกว่าหมู่
หายเลยตอนนี้หนูจ่อยมาก
อืม
เพราะหนูอยู่ค่ะพี่ดูสีหรือเปล่า
นั่นแกล้งแล้วหนึ่งเห็นบ่
หนูไม่ได้คิดอีหยังเลยเด้เวลาบอกออกไปอะแต่เป็นพี่นุซีคิดเองก็เลยกลายเป็นมาหนูแกล้งพี่นุซี
เออ
อุ้ยน่ากินจังอะทำแบบนี้อะ
กินชิมชิมก่อนมันนัวปะ
บอกค่อยนัวหรือเปล่าเพราะหนูไม่ได้กิน
อืม
นัวบอก
แซ่บอยู่
หนูอยากกินราดน้ำเพราะว่านี่พี่พี่เอกินอะคนน่าแซ่บเลย
แซ่บร้านนั้น
พี่เอกับทางอื่นก็เหรอ
อืม
มันน่ากินอยู่เด้อไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อร่อยอยู่ ได้อยู่
แต่ต้องปรุงใช่ไหม
อืมกินด้วยเผ็ด
หนูลองจิ้มน้ำจิ้มมันไม่มีรสชาติเลยมันมันหวานเกิน
เอาดูสิคือสมัครบันปกติบ่สมัครสมูเลย
ไอ้มันติดต่อกันได้บ่
ติดได้
หืม
กลับบ้านน้ำตาลก็แซงเลย
เอาไออีหลีแล้ว
ว่าอยากมานั่งขังหนู
ใครอยากนั่งข้างหนู
ก็เลยไอ
หนูพี่หนูนั่งกอดเพื่อนนะนี่
ก็เลยไอ พี่เออะหาแกงคนอื่นพี่เออะออกโรงพยาบาลซากว่าหมู่เด้อบอกไว้เลย
หนูหนูหนูเพิ่นเขียนชื่อผิดซื่อๆเหมือนเสียโลดบ่มีอาการหยังเนาะ
หนูบ่มีอาการอิหยังคักกว่าหมู่มีแต่ไออย่างเดียว
อืมเพิ่นไออย่างเดียว
บ่มีจั่งใดนั่นล่ะปอดโป่งบ่มีจั่งใด
มันเป็นไอการที่แบบว่าเราอะมีความไอซื่อๆ
อืม
มันบ่ได้เป็นอิหยังมันบ่ได้ทรมานเดะมันก็แค่ไอ หนูบ่ไอมาหลายปีแล้ว
ว่าหมีอะ
อันนี้จากบ้านทางน้ำตาลนะคะ
ขอบคุณบ้านทางน้ำตาลด้วยนะคะนี่แหละพี่น้องอยู่กับน้ำตาล
เวลาเวลาเพิ่นซื้อมา
อืม
อืมเพิ่นซื้อมานี่
น้ำตาลก็เลี้ยงดีอยู่
เพิ่นอาจจะซื้อแบบว่าให้ทุกคนเลยเผื่อแผ่ทุกคน ที่จริงนะ เพิ่นจะสั่งบะหมี่ MK แต่ว่าบอกแก๊ปอะแก๊ปอะเข้าใจผิดก็เลยซื้อบะหมี่เป็ดอันนี้
อืมแต่อร่อยนะคะ
พี่นุซี่กินผักนะหมอ
อืม กินผักสิ
แบบว่ากินทุกผักเลยเนาะ
ไม่กินได้หมด
หนูว่าบ่มักเลยผักอะบ่ค่อยมัก
มันวิตามินหลายเขาต้องกินผัก
แล้วก็บ่กินปลาหมึกบ่กินอาหารทะเลกินอยู่แต่ว่าบ่กินปลาหมึกอะบ่มัก
อืม
อุ๊ยอันนี้เข้าโรงพยาบาลเหรอคะเนี่ยน่ากินจังอยากกินข้าวโรงพยาบาล
อืม
อุ๊ยมีมีแกงอันนี้เหรอนี่
มื้อนี้เขาโรงพยาบาล น่าอร่อยใช่ไหมล่ะ
แต่ว่ากินอันนี้ไม่เป็น
หมูยอน่ะ
หมูย่อยังก็เป็นแบบนี้
บ่แม่นชิ้นปลา
อืม
ต้องถามต้องถามพี่เอนะคะ
ปลา
เพราะพี่เอเป็นเชฟ
อืม
เพราะพี่เอน่ะนอนเบิ่งคนเฮ็ดอาหารตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
มันกินได้อยู่พี่ พี่เบิ่งหม่อมหัวแตกเบิดขึ้น
เบิ่งได้จั่งใดก็บ่รู้
อาชีพเก่า
เบิ่งอยู่นั่นแหละหนูจนฟังหนูจนฟังรู้เรื่องแล้วมันคืออาหารอิหยัง
พี่เอแล้วมาให้นักกินเนาะ
อืม
น้ำตาลนี่เบิ่งหนังบานขากันเลือดชุ่งเชียงชุ่งเชียง
ฟังเบิ่งหนังค่ะกันพี่นุชซี่แบบว่า <laughs> พี่นุชซี่มีอาการเป็นยังไง
จินตนาการแม่ม
แต่หนูจินตนาการบ่ออกเลยเป็นหนูอะหนูบ่ค่อยคิด
มันได้ยินเสียงไหมพี่น้องมันก็คิดไปนำแหมว่าถึงฉากนี้ฉากนี้จังซี่แหม
หนูเบิ่งแบบว่ามันอยู่เทิงเครื่องบินแล้วมันเป็นปีศาจโคตรน่ากลัวแบบน่ากลัวมาก มันมีลูกนำแล้วมันก็ไปกัดคนเทิงเครื่องบินน่ากลัวมากเลยเด้ Netflix
ไม่ชอบเบิ่งบ่
ก็เลยก็เลยเบิ่งบ่จบเพราะว่ากลัว แต่ว่าสิเบิ่งใหม่อีกอยู่
แล้วกลัว
พี่นุชซี่จินตนาการสาวกลัวก็กลัวทุกอย่าง เข็มก็กลัวร้องไห้ด้วย
น้ำตาลไหลร้องไห้
ร้องไห้ตอนนั้นไง
ซ้ำเบิ่ง The Ghost พี่น้อง
ที่จะ ทุกคนมากหลายมากแห้งหลายแต่ว่าย้านย้าน
ฟังเนาะ ย่านเด้อ
มื้อนั้นเฮาเฮาไปเฮาไปบ้านอันนั้นนะพี่พี่นุชซี่บ่ได้ไปมั้งไปบ้านขอนแก่น
ไปร่ำเนาะเพิ่งขับผ่านเส้นทางเพชรบูรณ์มาพี่น้องเพชรบูรณ์พิษณุโลกแม่นบ่ทางลงจะมีมองทางลงเพิ่นน่ะ
เว้าเรื่องอิหยังน่ากลัวอีกแม่นบ่นี่
เพิ่นจะเพิ่นจะมีอั่น อันนั้นอันเหมือนผ้าแดงผูกไว้ข้างทางสองข้างทาง
น่ากลัวบ่
ทางลงหรือทางขึ้นเนี่ยจำบ่ได้
นี่นี่
แล้วขับรถผ่านไงให้ฟัง The Ghost บัดจะจินตนาการแม่นเขาเจ้าว่าพระหรือผีจังซี้แหมหัวขอเรื่องเขาเจ้าแหม
มักจินตนาการจั่งซี้ล่ะพี่นุชซี่นะจินตนาการก็เลย
กลัวอืม
แล้วมีไผอยู่นำบ่ตอนนั้น
มันก็นอนฟังอยู่นี่ นอนฟังในโรงพยาบาลเนี่ยพี่น้อง The Ghost
น่ากลัวแต่หนูบ่กลัวเดะแต่ว่าก็กลัวอยู่
ก็คิดร้อนไปนำแหมขับรถไปคิดภาพไปบัดนี้ว้ายย้าน
หนูน่ะเวเวลาเวลานั่งรถไปแบบว่าไปไกลไกลจั่งซี้หนูสิฟัง The Ghost พี่เอจนว่าเป็นบ้า
อืม
เพราะว่าฟังฟังแล้วก็กลัวแล้วก็สั่นอยู่นั่นล่ะ แล้วก็คิดอิหยังไปทั่วอีก แต่ว่าก็แต่ว่าก็ฟังเดะเพราะมันม่วน แต่ว่ากลัว
ช่วงหนึ่งฟัง The Ghost แรงจนไปพักโรงแรมจนย้านเจ้าของจนย้าน
นั่นล่ะหนูว่าแต่เรื่องโรงแรมเต็มไปหมดเลยเดะหนูฟังแบบบ่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือว่าหรือว่าบ่เรื่อง
เออเลย
หนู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 
เวลาไปต่างจังหวัดสิหลีกเลี่ยงในการฟัง The Ghost ที่พักโรงแรมหรือว่าอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่ากลัวพอไปพักแล้วมันย้านแหมมันคิดหน้าคิดหลังแหม
หนูจำได้
คิดว่า คิดว่า
ว่ามาเลย
เอ่อมีอิหยังแหน่มายืนอยู่ปลายเตียงจั่งซี้นะ
อืมมันมีคนฆ่าตัวตายอิหยังซี้
จั่งซี้งดเลยงดฟัง
หนูบ่งดเดะเพราะหนูมาหลายคน
เพราะเวลาไปนอนต่างจังหวัดมันกลัวไง
มื้อที่เราไปเขาค้อตัวมื้อที่ไปเขาค้อหนูเบิ่งเรื่องราวเขาค้อน่ะ ประมาณสามนาทีหนูปิดเลยหนูกลัว มื้อนั้นที่มายโสมื้อแรกหนูมากับพี่นุซี่พี่นุซี่ก็เปิดเรื่องผีอีกล่ะเนาะตอนมา เส้นทางโคตรน่ากลัวเลยเดะมื้อที่หนูมาน่ะครั้งแรก อยาก
มันไกลหนูไม่เคยเดินทางไกลไง
นั่นแหละแล้วบัดทีนี้หนูก็คิดในใจว่าทำไมจะกลัว
พ่อกับพาไปกินเนื้อย่างพุ่นเด้อ
เนื้อย่างร้านประจำของลุงพล
ร้านประจำของบ้านบ้านเฮา
ตอนนั้นมันอร่อยมากน้ำจิ้มมันแซ่บมากร้านชื่อว่าร้านมุกดาหรือเปล่า
ร้านมุกดา ส่วนน้ำบ่
หนูแซ่บก๋วยเตี๋ยวร้านใดโตลุงบ่หรือหยังใด
หืมบ่ใจยังพี่
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นั่นนะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่เอนะคะ
อืม ร้านรูปคนหลายๆดอก
ก๋วยเตี๋ยวยังบ่แชมป์อยู่ว่าล่ะ
พี่เอกำลังสั่งอะไรกินอยู่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ตลาดโต้
พี่เออยากกินไลฟ์ก็ทำอีกตอนดึกๆ
โอ้ยเทื่อเดียวแหม
มันสิเจ็บแล้วเพราะอิ่มแล้ว
แต่ว่าหนูเห็นหนูเห็นพี่เอน่ะนั่งเลือกช้อปปิ้งอหย่างอยู่แบบเวลานอน
พี่สั่งซื้อ
ชอบเบิดเลย
อุ้ยอยากกินบักเสือได้แหกข้ออีกแล้ว
ไม่เห็นพ่ออยู่เหรอสม
อยากกินนมสดปั่นโอ้ย
โอ้ยจะเอาพี่น้องอเมซอนก็บ่ได้สั่ง
ศูนย์
ห้องตรงข้ามเนี่ยก็จะ
เขาอยากสั่งบึ้มๆอยู่เขาอยากกินเย็น
เอาเพิ่นน่าก็นั่งกินน้ำโคกเสย
เฮาล่ะบ่กล้ากินอิหยัง
เพิ่นละบ่ลงปวงลง
คาร่ำฮอดอันคาร่ำฮอดอันปลาแดก
บ่เพิ่นละบ่ลงปวงลงสวนอันบัดเฮาสิกินหยังเฮาก็อยาก
คิดนำเบิดพี่น้องคิดนำเจ้าของ
อย่าคิดเยอะ ถ้าเราคิดเยอะมันจะทำให้เราไม่มีความสุข
ว่ามันอยากกินพิซซ่า
อืม
เรากินได้ แต่ว่าเราไม่อยากกินเองไง
โอ
แต่ว่าเรากิ้นได้ค่ะหนูบอกไอเดอร์หนูกินไก่ KFC อะ
คุณหมอว่าจากตรวจออกซิเจนปลายนิ้วแล้ว
หกโมงพูดนะหมอ
ถึงเวลาแล้วเหรอ วัดอันนี้จนวิน วัดอยู่นั่นล่ะ ถ้ามาอัดแบบนี้
ต้องทำตามรายงานคุณหมอทุกขั้นตอนนะคะ
ไหน
อืมอืม
อันนี้อร่อยนะ
ใช่ไหม
แต่ว่ามันจืด
มันไป
ต้องกินน้ำเยอะ
น้ำปลาก็มี
ผมค่อยกินน้ำเปล่าไป
อุ๊ยอยากกินยำวุ้นเส้น
อืม
พอแล้วสองที่อยาก
มันสุดยอดแซ่บพี่น้อง
นะคะ คนนี้กินเยอะที่สุด
เย้
อืมกินบะหมี่คือว่านเข่ากินบ่เบิดพี่น้องเจ้ากินบะหมี่เบิดอยู่
ถ้าข้าวต้มแซ่บอยู่เด้อข้าวต้มโรงพยาบาลมันบ่จืดขนาดใด
ข้าวต้มโรงพยาบาลแล้วอร่อยอยู่
โอ้ยอยากเอ็กซเรย์ปอดอีก
หนูบ่อยากเอ็กซเรย์เดี๋ยวหนูมีผล
อืมมันก็รุ่นคือกัน
หนูบ่หลุดดอกหนูบ่
ใจหนึงก็อยากตรวจอีก ใจหนึงก็บ่อยากตรวจอีก เอ็กซเรย์ปอดอะไร
ตรวจสิได้ออกหรือสิได้ทำใจซะนี่
สองอย่างติ
เออ
อืม
ได้ออกก็คือได้ออกคันสิได้อยู่อีกจักหามื้อสิมื้อก็สิได้ทำใจซะสิ
มือกัน
อยู่อยู่อีกสิบสามมือให้มันครบสุดกีฬา
วางไหน
อืมบ่อยู่เลย
ที่หมูป่าบอกค่ะ ที่หมูป่าบอกสิบสาม
หมูป่าสิบสามหมูป่า
เพื่อกินสุกี้เด้อ
พี่ดูสิจะกินนะ
กินดูสิสั่งมาแล้ว
แล้วก็พี่ดูสิกินเยอะตัวแบบ
อืมมื้อแลงพุ่นน่าจะกิน
ตัวแบบหยัง
ตัวแบบใหญ่
ตัวใหญ่
นะ
คือหยัง
เครื่องหมูป่า
หมูป่ามันน่ารัก
เอาหนูไม่ได้คิดอีหยังอ่ะตอนพูดน่ะแล้วก็ลืมไม่ได้คิดอีหยังเลย
บ่คิดหยังดอกเว้าน่ะ
สาวบ่คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เวลาเวลาคนบอกมาจังสิรู้ว่ามันแปลว่าอิหยัง
อีกต้องบอกว่าหมีควายพี่เอ
อันนั้นมันคำหยาบหนูบ่อยากเว้า
อุ้ยหนูแสดงว่าคิดอยู่พี่เอ
เออ
แสดงว่าคิดอยู่นี่
ไม่ได้คิด คิดบ่ออก
คิดแต่จะหมูไงใกล้ตัว
แปลว่าหยังอะ
ก็เป็นสิ่งใกล้ตัวใกล้ชีวิตก็เลยคิดถึงง่ายไงว่าเป็นหมู
แมนเพราะว่าเว้าเรื่องหมูป่าอยู่เมื่อกี้นี่
เห็นไหมล่ะ
ก็น้ำตาล KFC กันนะ
เออเอาอยากกิน
ไก่ทอดเกาหลีบ่น้ำตาล
อยากกินว่ากินได้ดิ
เรียบร้อยแล้ว
ซื้อเลย ซื้อ
มึงว่าไอเป็นตะปอดโคกแล้วจะพูดอะไรเสร็จแล้วกิน
ไอ้ว่านั่น KFC อย่างยังเฟรนช์ฟรายน่ะ
หนูไม่อยากกิน
โอ้ยภูเขาไฟ
เอ้ยหนูมาคาไทยเด้อ
มันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็หายไอนั่นนะ กินเลย หนูบ่สนแล้วเด้อ
คนนะเอาเข้าขยะให้หน่อยใกล้ๆนะ
ไปกินกระบับ
ขอบคุณค่ะ
ไปอยากกินไว้แน่สู
กินไปเลยมันบ่เป็นหยังดอก
เออ
โอ้ย
สาวว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวมันก็หาย
บ่ส่วนที่หวานกินเบิดผู้เดียวหลายหน่วยแล้ว
คนกินมันก็หายได้เด้หนูอยากกิน หนูจะกิน
จ้า
ที่ลงได้.
ไปหาเบิดความเดี๋ยวก่อนพี่น้อง
พี่พี่สิว่าหนูอะดื้อกับพี่ดูสีกับพี่เอ
โอ๊ย หนูไม่ได้ดื้อหรอก หนูว่าย่านนิดนึงลูก
บ่ดื้อดอกให้แม่บอกดูแลอยู่
น้องผู้ใดก็ฟังเอาเด้อพี่สอนเอาเนาะพี่เอเนาะ
แต่หนูก็ฟังความเด้อ
อืมฟังอยู่
ขนาดฟังเด้อ
ฟังนาตอนนั้นไง ออกจากตอนนั้นก็บ่รู้เรื่องจะปิดคลิปแล้วค่ะแต่ว่าขอกินก่อน
ช่วยด้วยแต่จะกินยังไงอุ้ยแต่หนมโตเกียว
กินเลย หนูอยากกินน้ำ
นี่แหละ
ไอได้อบัดตัวเดียวก็ได้
อืมโตเกียวไม่น่ากินเล็บกันยาวๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละจ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอิหยังดอกจ้านอกจากไออย่างเดียวตอนนี้ก็บ่มีไข้เลย
จ้า
เพราะสามสิบสี่สามสิบสี่สามสิบห้าอยู่นั่นล่ะค่ะกะเดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งดูๆแต่ว่าคลิปนี้ยาวมากนะคะ สวัสดีค่ะ